สวัสดีค่ะ <laughs> ต้องรู้สึกว่าต้องกินเหมือนคนที่แบบว่า ต้องกินเหมือนคนที่แบบว่าไอ้นี่หน่อย มีตังค์เยอะหน่อยนะก็เลยต้องทำมาอีกแล้ว ให้ดูอะไร โอ้ยอ้วนใช่ปะ มาดิมันไม่ถ่ายฉันตัวไม่ได้ไง <laughs> หลบหลบหลบเออว่ะ เออ มา เสีย มา เฮ้ยแล้วมึงได้ยังไง อ้วนว่ะ เอ้ยดีกว่านะ น้ำหนักจะประมาณนี้ถ้ายังกินอยู่ใช่ กินน้อยคือไม่เท่าเดิมใช่ไหมล่ะให้น้อยกว่าเดิมหน่อยใช่ไหม แต่กินหลากหลายได้ใช่ไหมหมายถึงว่าน้อยกว่าเดิมนะ <laughs> อะไรวะ15 บาทน้ำพริกนรกอันนี้ของเด็ดนะจ๊ะ <laughs> ของเด็ดคืออะไรรู้ปะ ยี่ห้อนาโนดเห็ดหอมนาโนดนี่ผักเต็ม20 บาท20 บาทนะจ๊ะ.00ไม่มีสตางค์ เข้าใจไหม หมายถึงว่า20 บาทพอดีไม่มีสตางค์ ไม่มี สตางค์ เต็มบาท ไม่ใช่เศษสตางค์ ถูกปะ อะไรวะ <laughs> จำเถอะ มีน้ำจิ้มด้วยนะเฮ้ยตอนแรกคิดไม่อยากกินแต่ลองกินเราเลยรู้สึกเออนะ ของเซเว่นนะทำมาเพื่อกูโดยเฉพาะเลยเพราะว่ากูลดน้ำหนักอยู่ แล้วก็ตัดอีออนไปว่ากับข้าวเหมือนของแม่กูนะอะไรอย่างเงี้ยกับข้าวเหมือนของแม่นะอะไรอย่างงี้ใช่ปะ มา ฉันไม่อยากให้คนจำได้ไงทีนี้ฉันก็เลยคิดว่าน่าจะอัดเฉพาะ ให้ฟังคำพูดพอไง แต่ว่าไอ้พวกเนี้ยมันชอบดูสรีระร่างกายเขาจะบาอ๋อฉันได้ข้อคิดใหม่มาว่าถ้าคิดจะแต่งแล้วนะจ๊ะ ต้องอย่าไปอายถ้ามึงอายแปลว่ามึงจะเอามันเพราะฉะนั้นแล้วมึงอย่าไปอายมันมึงไม่เอามึงอย่าไปอายมันนี่ไง ปัญหาคือผัวค่อนข้างจังอะหรอ อะไรมึง เออผัวต้องรวยหน่อยนะ ปัญหาปะเรื่องเนี้ย ดูถูกไหมไม่ได้ดูถูกหรอกเพราะว่าบ้านก็ไม่ค่อยมีแดกเท่าไหร่หมายถึงกูนะ <laughs> ไม่ พูดแบบนี้ไม่ได้เพราะว่าเราถือว่าถ้าพูดแบบไหนเราจะเป็นแบบนั้นเลยถ้าเราพูดว่าเราไม่มีแดกทั้งชาติเราก็จะไม่มีแดกเพราะฉะนั้นเราต้องพูดว่าเรามีแดกมีกิน <laughs> มีรับประทานอยู่บ่อยค่ะ <laughs> เออของเก่าเนี่ย ดู น้ำพริกปลาแมคเคอเรล19ราคาเราเนี้ยไม่เกินยี่นะ <laughs> 20 บาท หรอ นี่คือ7 บาท น้ำพริกปลาย่างแม่ประนอมอ๋อมีจะบอกน้ำพริกที่เป็น2 ขวดนะถ้าน้ำพริกไก่ย่างกินกับไก่ย่างได้นะไก่ย่างร้อนๆอ่ะอร่อย ไก่ทอดก็พอไหว มีซอสซื้อซอสมีไก่มีหมูในตู้นะซื้อซอสของหมึกแดงครัวหมึกแดงมา ขวดละ22 บาท 22 บาท 23 บาทราคาเนี้ยราคาไม่เท่ากัน มีสูตรพริกไทยและกลิ่นดูเหม็นนะแต่พอหมักไปแล้วหุ้ย อร่อยแบบหอมมากแบบไม่หอมมากแต่รสชาติแบบอุ้ยเหมือนไก่แบบที่ทอดตามไหมเนี่ยแต่ปัญหาคือมันค่อนข้างติดกระทะอ่ะอยากรู้มะอยากทราบมากกว่าว่าอะไรทำให้มาบอกราคานะจ๊ะ นี่คือบิลของเซเว่นอีเลฟเว่นเก็บบิลไหมนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้สับเพ่าทำงานอะไรกันเพราะว่าพอเวลาเขาไปเนี่ยเสียความรู้สึกนะยิ่งคนที่ไม่ขโมยของเลยแบบฉันนะฉันไม่ขโมยของเขาเลยพ่อแม่นะฉันเป็นคนแบบนี้คนแล้วแบบว่าฉันเลยรู้สึกว่าแล้วทำไมต้องพูดดิเพราะว่าฉันจะรู้สึกแบบเฮ้ยมาเรียกฉันอย่างเงี้ยเรียกแบบอุ้ยคุณจ่ายตังค์หรือยังไม่ได้เลยนะแต่ฉันให้ตรวจได้แต่ฉันจะบอกว่ามีอะไรแต่ฉันจะรู้สึกแย่ไงเพราะว่าเฮ้ยมองเราแบบในสายตาไม่ดีไปแล้วอะเข้าใจปะ นะคะประมาณนี้จ้ะ15 17 7 20ผักอันเนี้ย20น้ำพริก ปลาอันเนี้ย